มาแก ผัดถั่วงอกหม่าล่าราดข้าวหนึ่งจานปะเลิศ เออ ให้มันได้ง่ายแบบนี้มั่ง สั่งอะไรมีแต่ยากๆทั้งนั้นเลย เปิดเตาแก๊ส น้ำมันก็จะเป็นไข่ๆหน่อยนะ เพราะมันคือน้ำมันหมูแก เลิศ รอให้น้ำมันร้อนนิดนึง มา เริ่มเลย ใส่กระเทียมลงไปก่อน เมื่อกี้น้ำมันเมื่อกี้เราทำการ อันนี้ คั่วหมูกรอบกับเต้าหู้ไปเนาะ ใส่หมูไป ผัดให้หมูสุก เสร็จแล้วเราก็จะใส่หมูกรอบ กากหมู แล้วก็เต้าหู้ลงไปผัด เสร็จแล้วก็จะใส่หม่าล่าลงไป หม่าล่าแม่น้อย แล้วก็เหยาไปก่อน เหยาไป สีสันดูดีแล้วนะ ใส่ถั่วงอกลงไป แล้วก็เหยา เสร็จแล้วเราก็จะใส่ใบกุ้ยช่ายลงไป ก็จะประมาณนี้เลย น่ากินไปเสิร์ฟ เสิร์ฟเลยแก เลิศเลิศ น่ากินมาก เห็นไหม เลิศ น่ากินสุดๆ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะ ก็สามารถที่จะกดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดได้นะ และถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไร สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะแก เลิศ บอกแล้วว่ามันเลิศ แล้วก็ เราก็จะโรยด้วยกระเทียมเจียวไว้ด้านบนหน่อยเนาะ อ๋อ เลิศแบบนี้เลย เห็นไหมแก เลิศมาก น่ากินมาก ให้ดูใกล้ๆ เราจะลืมความทรงจำของผัดถั่วงอกเก่าๆ ไปไม่ได้นะ ลูกค้าสั่งแบบเนี้ย โอ้ ไปแก แล้วเจอกันแก เอาไปให้ลูกค้า enjoy ก่อน ลูกค้าสั่งซะลืมแบบ ลืมการทำแบบเก่าๆไปเลยอะ ไปแก